สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เรามาอยู่กันที่คลอง 13 อีกแล้วนะ หมายเดิม หมายใต้ต้นกามปู อันนี้คนเงียบเลย ในคลองทุกที่ก็ช่วงนี้ก็น้ำเสียลงเนาะ เพราะน้ำมันท่วมนาน ท่วมหญ้าท่วมอะไรก็หญ้าเน่าหญ้าอะไรก็ ยิ่งคลองรังสิตประยูรศักดิ์นี่ก็โอ้โห sniper เต็มเลย ปลามันลอย เราก็เลยว่า คลอง 13นี่มันก็ยังพอตกได้นะ ลองดูว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้าง เนาะ ก็ นี่ เมื่อวานเข้าไปเอาซื้อไส้เดือนมาไส้เดือน หนูแดง นะ อยู่แถวรังสิตนครนายกเนี่ยถนนรังสิตนครนายกใครมาตกปลาแถวคลอง 13 14ช่วงคลองรังสิตเนี่ย โทรสั่งได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นี่ เพจของเขาโทรสั่งได้นะบริการดีทั้ง ผัวทั้งเมียเลย แล้วก็ให้เยอะเลยนะ เขาทำครบวงจรอยู่ นะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะเอาไส้เดือนมาลองดูว่า มันจะได้อะไรไหมกับเหยื่อสูตรปาเกตของเราสูตรเก่าเพราะหาที่ตก ก็ยังที่บอกเพื่อนๆว่า น้ำมันค่อนข้างจะเสียซะเยอะตามคลอง แต่คลอง 13เนี่ยโอเคอยู่ เยี่ยม ยังเป็นที่พึ่งเราได้อยู่ หากับข้าวหาอะไรได้เนาะ โอ้โหลงไม่ดีอาจจะ ลื่นได้นะ ทางลื่นอยู่ยังไม่ค่อยแห้ง นี่ครับเพื่อนๆ ไส้เดือนเรา มีเยอะใช้เยอะ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่นะ ลองดูว่า ไส้เดือนเราจะได้อะไรบ้างเพื่อนๆเหยื่อที่เรา จะใช้นะ เดี๋ยวจะให้ดู ทางมันจะชันๆหน่อยตรงนี้นะ นี่ เราใช้ ขนมปัง ลำ แยมโล มะขวิดนะครับ แล้วก็ไม้เขียว นี่ สูตรปลาเก็ตของเรา เดี๋ยว เราผสมนะผสมตกดูว่าจะได้ปลาอะไร จะใช้สองอย่าง ไส้เดือน2 คันแล้วก็ปลาเก็ต3 คัน ดูว่าจะได้อาหารเย็นไหมวันนี้ ตอนนี้ผมคิดว่า เราคงเจอปัญหาแล้วเพื่อนๆ ปลาสังวาสลอยมาเต็มเลย โอ้จะไหวไหมเนี่ย ขึ้นเต็มท้องน้ำเลย สังวาส เนี่ย ดูได้ปลาอะไร ไม่ใช่สังวาสเนี่ยสังวาสเยอะมาก มาครับ ตัวแรกของเรา เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนปลาหมาน กินพร้อมๆกันเลยครับ ไปแล้วมั้งเนี่ย น่าจะไปแล้ว ปลาอะไร มาแล้ว ปลากระมังครับ เก็บไว้ก่อน เก็บเป็นทุนไว้ก่อนนะเพื่อนๆมาแล้ว เฮ้ย กระมังนะครับ ไฟทอด ปลาอะไร ไปยังเนี่ย ไปยังเนี่ย ดิ้นดึกๆ พันป่ะ โอ้โหตะเพียนไซส์สวยครับ ตะเพียนขยงมาปลาทูเลยครับ ตะเพียนก็ ไซส์สวย อันนี้มันตีโด่งไม่ได้นะ ต้องสวิง สวิงเอา มันจะติด ปลายไม้เนี่ย5 คัน ตะกร้อ นี่เปลี่ยนเป็นตะกร้อ ไส้เดือน ปลาขยงกินหมด โอ้โห พวกราก พวกรากชวานะติด ตายป่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนถ้าไม่ตายเดี๋ยวปล่อยเอาไว้นี่ก่อน กระมังเล็กครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขารอดนะเดี๋ยวจะปล่อย ต้องใช้สวิงนะ โอ้เกือบแล้ว เกือบแล้ว รากผักตบชวาเยอะ ชอบไหลตามมาติดเราเนี่ย ปลาอะไร ตัวเล็กปลาจานครับ โอ้ได้ปลาทูอีกแล้วครับ โอ้ สังขวาส โอ้สังขวาสไซส์ใหญ่เลย ผลลื่นมากตัวนี้ นี่ครับเพื่อนๆสังขวาส ไซส์ใหญ่เลย เห็นไหม คันนู้นยังไม่เสร็จเลย มาคันนี้อีกแล้วไปยังอยู่ ตะเพียนไซส์ทอดครับ ลองดู ปลาอะไรไปยังเนี่ย <coughs> โอ้น่าจะไปแล้ว เรียบร้อย ต่อตุ๊บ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 ไปเลยไม่ทัน ตัวนี้ที่บอกไว้เมื่อกี้นะน้องเขารอดนะเดี๋ยวจะปล่อย ยังเล็กอยู่ยังไม่ได้ไซส์ ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเขาโตค่อย มาเจอกันใหม่ เลยมีอาการครับมีอาการคันนี้ ปลาอะไร เข้าป่าเข้าป่า มาแล้ว มาแล้ว อ๋อ มากระมัง ไซส์ทอดครับ กระมังไซส์ทอด ก็ช่วงนี้ ต้องหาตกปลาเล็กอย่างเดียวเลยเรา แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะผิดคิวปลาใหญ่มาฉวยของเราก็ได้นะ แต่ คลองข้างนอกคลองรังสิตประยูรศักดิ์เนี่ย ช่วง คลอง14เนี่ย13 14เนี่ยน้ำไม่ค่อยดีนะ ยันลงไปถึงข้างล่างเลย คน sniper ออกมา ยิงกันเต็มเลยยิ่งกลางคืนเนี่ยโอ้โหยังก็เป็นเทศกาล ปลาลอยก็ยิงได้กันเยอะอยู่ แต่เราก็ไม่ถนัดเนาะเอาแค่ตกพอ ตกไปทำกับข้าวเพื่อนๆเดี๋ยวดูว่า เย็นนี้เราจะได้ ใหญ่ๆไหมได้ไปนึ่งไหม สายหย่อนแล้ว สายหย่อนแล้วปลาอะไร เฮ้ย มาแล้วโหกระมัง ไซส์สวยครับ ตกปลาเล็กๆก็สนุกไปอีกแบบนะเพลิน ไม่ต้องรอ โอ้ โอ้ ปลาแห่ไซส์สวยครับ โอ้โหไซส์อันนี้ไซส์เต็มมือเลยแกแห่ ปลาลาย ขนาดจะปลาเล็กๆเหมือนเดิมนะ ไม่เหงาไม่เหงา โอ้ก็ไม่เล็กนะ ก็พอได้สนุก กระมัง ปลากระมังครับเพื่อนๆ นี่ปลากระมังเรา ไม่เหงา แล้วไปยัง ไปยังนานๆที เฮ้ยเบาๆจัง โส กระมังครับ กระมังไซส์ ลาบ มาดูว่าปลาอะไร น่าจะปลาเล็กๆครับ พวกปลากระมังเอ้ย หลุด หลุดครับ ปลาเนื้ออ่อน แต่ยังเล็กอยู่เดี๋ยวเราปล่อย ได้หลายตัวนะ รอดอยู่โอเค เยอะ <laughs> ไซส์เนี้ย ไซส์ตัวไม่โตขนาดนิ้วชี้ มีการนะอยู่ป่ะ อยู่ป่ะ โอ้โห กระมังครับ กระมังเด็ก ใส่ลาบ ใส่ได้ลาบหรือมั้งเย็นเนี่ย เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้นะครับ ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง โอ้ย นี่ครับ กอง13พอได้ลาบอยู่ สวัสดีครับเพื่อนๆจากที่เราไปตกปลาคลอง13มานะ นี่ วัตถุดิบเราปลาพวกปลากระแหปลากระมัง ปลาตะเพียนปลาขาวเนี่ยนะ <coughs> เดี๋ยวนี้เราจะมาทำลาบกัน ช่วงมื้อเที่ยงพอดี นะ อันนี้เราได้ทำปลาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทำลาบไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเริ่มสับปลาเลยนะครับ สับทั้งตัวเลย เดี๋ยวเราก่อไฟใช้ถ่านครับ เดี๋ยวรอให้ถ่านมันติดดีก่อน ก็เอาปลามาตั้ง เดี๋ยวมาคั่วปลาก่อนนะครับ ใส่น้ำนิดนึง น้ำไปหน่อย ใส่น้ำไปหน่อยแล้วเกลือนะครับ เกลือนิดนึง อันนี้ ปลาที่เราสับนะ เยอะได้เยอะพอสมควรนะ ใช้ถ่านมันก็จะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เดี๋ยวเราคั่วให้มันสุก เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกัน เดี๋ยวเรามา เอามะนาวของเราเนี่ยเก็บไป ปลอดสารพิษครับ ลูกใหญ่ๆ มะนาว เดี๋ยวเก็บพริกไปใส่ลาบปลานะนี่เยอะแยะเลย เอากินเป็นลูกโดด ฝนก็ตกเฉอะแฉะไปหมด อันนี้ปลาแล้วคั่วสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ นี่เรามี ต้นหอมผักชีพริกแล้วก็หัวหอมแดงกระเทียมมะนาว นะแต่เบื้องต้นเนี่ย ใช้พริกป่น ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ ข้าวคั่ว พอได้หอมๆอยู่ ใส่ผงนัวนิดนึงครับ น้ำปลาเพิ่มความหอม พอเมื่อกี้เรา ตอนเราคั่วเนี่ยเราใส่เกลือไปแล้ว นะ แล้วก็ นี่ ต้นหอมผักชีใส่รวมไปเลย บีบมะนาวกัน มะนาวเราก็ ปลูกเองนะปลูกเองกินเอง เอาไว้กิน ปลอดสารพิษไม่ใช้สารเคมีเลย แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ น่ากินเลยหอม เดี๋ยวลองเทสกันนะครับ นะเค็มนิดนึง พอ นี่ไปเก็บมาเมื่อกี้ จากสวนเราเองเลยนะ มีทุกอย่างให้เลือกสรร ลูกโดดลูกโดด นี่น่ากินไหมครับ เดี๋ยวเทสอีกหน่อย พออร่อย เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันครับข้าวเที่ยง น่ากินครับ นี่ เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันเอาแค่นี้พอ อันนี้ลาบปลาของเราก็เสร็จแล้วเพื่อนๆมาทานข้าวกันครับ เมื่อกี้ไปเดินหาเก็บพวก ใบชะพู ของเราเนี่ย นี่เดี๋ยวทดลองกัน ทำเป็นเมี่ยงปลาเลย เข้ากันครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ กินมืออร่อย พวกยอดสะเดาเลย ขึ้นเต็มในสวน นี่ครับพริก หอมอร่อย แล้วใส่ใบนี่ด้วยนะ ข้าวเหนียวหน่อย ซูชิ อร่อย ขอบอกอร่อยมาก เดี๋ยวเราลากันเลยนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง A-premium ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวดูว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ไปหาปลาอะไรมาทำกับข้าวกินกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าเคมีเราตรงกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย